สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนโหลดแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับ ซึ่ง Google Chrome เนี่ยมันจะติดมากับเครื่องในมือถือในหลาย ๆ เครื่อง แต่ถ้าเครื่องไหนไม่มีนะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ใน Play Store หรือถ้าเป็นระบบ iOS ก็ App Store นะครับ ซึ่ง จริง ๆ แล้วเนี่ย Google Chrome เนี่ยมัน มาจากเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ซึ่งอยู่ใน มือถือ เอ้ยอยู่ไม่ใช่นะครับ อยู่ใน คอมพิวเตอร์ PC หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเอง แล้วก็มีการพัฒนาเข้ามาอยู่ในของระบบมือถือในระบบ Android ระบบ iOS ต่างๆ นะครับ อันดับแรกก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ ช่องค้นหานะครับ ให้พิมพ์นะครับ Google นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ Chrome นะครับ ซึ่ง หลังจากเราคลิกไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ เว็บ ขึ้นมานะครับ ก็คืออันแรกนะครับ Google Chrome นะครับ คลิกไปนะครับ อันนี้เมื่อกี้ครูเพิ่งจะถอนการติดตั้งนะครับ เพราะว่าจะโหลดให้นักเรียนดูนะครับ เราก็ อันนี้อาจจะมีอยู่แล้วนะครับ โทษทีครับ แล้วก็คลิกติดตั้งนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จนะครับ ก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับ เขาก็จะให้เราตั้งค่ายอมรับต่างๆนะครับ เราก็กดยอมรับนะครับ ถัดไป เขาจะมีให้เลือกอีเมลด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือสามารถ sync รหัสอีเมลได้ โดยที่ถ้าเรามีอีเมลเนี่ย เราใส่รหัสค้างไว้ครั้งเดียว เมื่อเราเข้ามาในครั้งต่อๆไป เว็บต่างๆ ที่เราเคยเข้าแล้วเราบันทึกรหัสไว้ มันก็จะยังอยู่นะครับ แต่ถ้า นักเรียนที่ยังไม่มีอีเมลนะครับ เรียนประถมเราก็ กดไม่ขอบคุณนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เว็บ ไม่ใช่เว็บนะครับ ได้แอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับ เข้ามาติดตั้งในมือถือเราเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นเว็บ Google นะครับ ซึ่งก็สามารถ ใช้เรียนการจัดการเรียนการสอนหรือว่าท่องโลกออนไลน์นะครับ ตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับ